สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาติดมือจับหน้ากันนะครับ วันนี้ลูกค้าแวะมานะ แม่หล่อเลยนะครับ นี่ ฝาหน้าสีน้ำเงินนะครับ มีสไตล์ นี่พี่แกเอาไปชุบมานะครับเนี่ย อันนี้ลอกแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือโครเมียมลอกนะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะลอกเป็นแผ่นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยฮะ นี่คือโครเมียมลอก อันนี้นะครับมันจะเริ่มแตกก่อนนะ ครับมันจะเริ่มแตกเป็นคลื่นเป็นคลื่นแบบนี้นะฮะ เนี่ย แล้วมันก็จะเริ่มหลุดออกมา3 ปีนะครับก็คุ้มแล้ว3 ปี อันนี้กี่บาทซื้อมาตอนนั้นนะพี่3 ปี 1,000 กว่าบาทใช่ไหม นั่นแหละคุ้มแหละ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ยกเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมาติดตัวนี้กันนะครับเนี่ยวันนี้ ตอนนี้ก็ติดอันตรงกลางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะติดด้านข้างกันนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับตัวนี้5 นาทีก็เสร็จแล้ว ก็ใส่ชิ้นกลางก่อนนะครับแล้วก็ใส่ให้ชิ้นกลางให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็ หาระยะชิ้นซ้ายกับขวาให้มันเท่ากันนะครับ เป็นตัวครอบนะครับตัวนี้ นะฮะ สวยๆเลย นี่ ฝาหน้าเป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้ ข้างๆตัวรถเดิมน่าจะเป็นสีขาวเป็นสีขาวอยู่แล้วเลยนะฮะ แล้วก็มีสีดำ ตรงนี้เป็น Kevlar หรือเปล่า เป็น Kevlar นะครับ เนี่ยฮะ ก็หล่อไปอีกแบบนะครับ เนี่ยฮะ กระบะน่าจะ6 เมตร 5นะครับเนี่ย นี่ครับลังเครื่องมือนะครับ ลังเครื่องมือสวยๆเลย ท่อครับ ไฟราวข้างสีเหลืองนะครับสวยดีนะสีเหลืองขาว เนี่ยครับถ้าของไทยมันก็จะเหลืองแบบนี้นะครับ มันจะเหลืองเร็วหน่อย ตูดรถตากนะครับแวะมา ถ้ายังบางฝุ่นครับเนี่ย เนี่ยฮะ มีลังเก็บเครื่องมือลังเครื่องมืออีก กล่องหนึ่งนะครับแล้วก็ถังน้ำมันเป็นถังเงาแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็มีตัวไอ้นี่ด้วยครับตัวกั้นถังน้ำมันนะครับ เป็นสแตนเลสเนี่ย เนี่ยฮะ ไกรวิทย์ขนส่ง หล่อนะครับ เย็ดเคผ้าม่านอย่างหล่อนะครับท่านผู้ชมมีผ้าม่านข้างในด้วยนะ วันนี้พี่แกก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ ลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับวันนี้